สูตรประกันสังคมแก้ไขมาตรา สามสิบเก้า เห็นไหมเขาแก้ไขเขาบอกมาตรา สามสิบเก้า สรุปข้อเสนอการปรับสูตรแบบ Care นะไม่ใช่แป้งเด็กนะเจ้าค่ะ C A R R C A R E Care นะไม่ใช่แปลว่าแป้งเด็ก Care นะเจ้าค่ะเป็นสูตรนะอันดับแรกนะ มันย่อมาจากอะไร นะเขาเขาถามว่าเขาบอกก่อนอ่ามันย่อมาจากเนาะ career career แปลว่างานนะ average แปลว่าเฉลี่ยนะ revalue นะ re ก็แปล value แปลว่าคุณค่า re re ก็แปลว่าทำทำใหม่นะทำคุณค่าใหม่ นะ earning แปลเป็นไทยว่าเฉลี่ยตลอดชีวิตการทำงาน นะนี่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 นะเฉลี่ยตลอดนะมันยากจริงๆนะเจ้าค่ะนี่นี่นี่ มันยากจริงๆนะยากยังไงนะเดี๋ยวพี่หมออ่านอ่านก่อนเลยนะเขาเขาบอกแรกว่าทำไมต้องปรับเนาะบอกว่าปัจจุบันเนาะการคำนวณบำนาญใช้สองส่วนเขาอธิบายการคำนวณบำนาญส่วนแรกเนาะข้อหนึ่งอัตราบำนาญเท่ากับเนาะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือสูตรเขานะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะอัตราบำนาญอัตราบำนาญเท่ากับ ยี่สิบ นะเขาเขียนเปอร์เซ็นต์ นี่นะ อัตราบำนาญเนาะเท่ากับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ข้อหนึ่งนะ ในวงเล็บนะเปิดวงเล็บ หนึ่งจุดห้า คูณด้วยจำนวนปีที่เกิน สิบห้า ปีปิดวงเล็บอ่ะจบนี่คือสูตรเนาะสูตรง่ายๆแบบนี้คนไทยยังไม่เข้าใจเลย <laughs> อ่ะข้อสองเนาะ คูณนะปัจจัยแรกก็คืออัตราอัตราบำนาญเนาะก็คือจำนวนเปอร์เซ็นต์นั่นเอง นะสิบห้าปีได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่เกิน สิบห้า ปีทุกๆ สิบสอง เดือนนะ ได้อีก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะข้อนี้ฟังเข้าใจใช่ไหมเจ้าคะเนาะใครเข้าใจเคาะมาสิบใจนะข้อสองเนาะเอาไปคูณคูณกับค่าจ้างเฉลี่ยหกสิบเดือนสุดท้าย นี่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 สูตรนะสูตรมีสองปัจจัยปัจจัยแรกเรียกอัตราบำนาญปัจจัยที่สองกับคูณคูณ ค่าจ้างเฉลี่ยหกสิบเดือนสุดท้ายซึ่งเป็นสูตรข้อนี้ นะเป็นสูตรข้อนี้นะเป็นสูตรข้อนี้ สูตรข้อนี้เออพี่พอนุเขียนแล้วนี่ นะเป็นสูตรข้อนี้นะเขาเขาพูดถึงสูตรข้อนี้มานะอย่างไรก็ตามเนาะเขาบอกว่าผู้ประกันตนที่ส่งมาตราสามสิบสามมานาน แล้วเปลี่ยนไปมาตราสามสิบเก้าในวงเล็บฐานเงินเดือน สี่พันแปดร้อย นะทุกคนรู้อยู่แล้วเนาะว่านะเขาคิด สี่พันแปดร้อย มาตั้งสามเกือบสามสิบกว่าปีแล้วนะ ในช่วงท้ายมักทำให้ค่าจ้างเฉลี่ยก่อนเกษียณลดลงมากบำนาญจึงต่ำกว่าความเป็นจริงนะพี่หมอกำลังเล่าเรื่องอะไรอยู่เล่าเรื่องคณะคณิตศาสตร์ประกันภัยโพสต์ไปเมื่อสองวันที่แล้ว นะวันนี้เพิ่งมาอ่านเพิ่งมาเจออ่านสามตลบก็ยังไม่เข้าใจงั้นมาอ่านตลบที่สี่นะอ่านพร้อมๆกับเพื่อนสี่ร้อยคนฟัง นะข้อเสนอจึงปรับมาใช้สูตรนะ Career Average นะ Revalue Earning ในวงเล็บ C A R E นะอ่านว่า Care นะนี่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 ครับอ่านว่า Care นี่นะอ่านว่า Care ไม่รู้เพื่อนเพื่อนเห็นหรือเปล่านะแสงมันอาจจะโอ้โหยากที่จะโฟกัส นะอ่านว่า care นะจึงขอ จึงเสนอมาใช้สูตรนี้ใน ที่ชื่อว่า Career นะ average นะ revalue earning earning ก็คือรายได้นั่นเองนะ ตัวย่อก็คือ C A R E นะ C A R E หรือเฉลี่ยตลอดชีวิตการทำงานนะโดย นะคิดค่าจ้างทุกเดือนที่ส่งเคยส่งสมทบแหมแค่เปลี่ยนสูตรนะจากเท่าไหร่หกสิบไอ้สิบสองเดือนนะเปลี่ยนเป็นทุกเดือนแค่นั้นเองนะไม่มันแคร์ยังไงอะ อ่าโอเคนะสองเนาะปรับ index นะปรับดัชนี นะเขาก็ไม่เขาก็ไม่ใช้คำว่าดัชนีเขาใช้ว่า index นะ อ่านแล้วก็งงค่าจ้างในอดีตให้เป็นค่าจ้างปัจจุบันก่อนนำมาคำนวณไอ้ข้อนี้แหละปรับยังไง index นะ แล้วก็ข้อสามเน้นหลักส่งมากเขาพูดว่าส่งมากได้มากส่งน้อยได้น้อยตามสัดส่วนจริงตกลงคุณไม่ยึดหลักเฉลี่ยทุกข์เฉลี่ยสุขแล้วเหรอเจ้าคะ ยึดหลักส่งมากได้มากแล้วทำไมแบบคนส่งมากคนส่งมากไม่รักษาพยาบาลได้ดีกว่าคนส่งน้อยคนส่งมากไม่ได้ค่าคลอดได้มากกว่าคนส่งน้อยนะคนส่งมากไม่ได้ค่าส่งข้อบุตรมากกว่าคนส่งน้อยเลยเจ้าคะ อ่ะ อ่ะแค่นี้เขาเขาพูดหลักแค่นี้เนาะ อ่ะต่อไปเขาใช้เครื่องหมายตาชูนะตาชูก็คือความยุติธรรม นะแต่ไม่แน่ใจว่าความหมายเขาคืออะไรเขาใช้เครื่องหมายตาชูเขาบอกว่า <coughs> สูตรเก่านะ versus นะ vs นะคือเปรียบเทียบกับสูตรใหม่ Care นะสูตรเก่าเขาไม่พูดถึงเลย นะอาสูตรเก่าเนาะหนึ่งไม่คิดเศษเดือนอ้าวก็คุณนิยามมันเองนะว่าสูตรใหม่คิดเป็นเดือนเดือนอ่ะเช่นส่งยี่สิบห้าปีหกเดือนก็คิดยี่สิบห้าปี นะ อ่ะ เขาเปรียบเทียบนั่นเองว่าสูตรเก่าคิดเป็นสิบสองเดือนนะ แล้วก็คำนวณจากค่าเฉลี่ยหกสิบเดือนสุดท้ายก่อนเกษียณ นะซึ่งทำให้ ซึ่งอาจทำให้ค่าเฉลี่ยต่ำลงอ่ะก็ไม่กำหนดมาแล้วต้องเท่าไหร่อ่ะยี่สิบหกปี นะแล้วคนที่รอมายี่สิบหกปีคุณไม่สงสารเขาหรอคุณคิดว่าคุณจะเปลี่ยน อ่ะสูตรใหม่นับเศษเดือนด้วยเศษเดือนคืออะไรไม่เข้าใจ นะเศษเดือนก็คือไม่ครบปีนะเช่นยี่สิบห้าปีหกเดือนจะได้อัตราบำนาญนะ ปกติแล้วสามสิบห้าเขาเขียนมาเนาะสามสิบ ห้าจุดเจ็ดห้า นะโอ้โห นะหกเดือนได้สาม สามสิบจริงๆแล้วหกเดือนมันก็เท่ากับนะหกเดือนมันมันควรจะเป็น สามสิบห้าจุดห้า สิไม่รู้เขาแค่อะไรคิดเนาะ พี่หมออ่านแล้วก็ยังงงเลยว่าเอ๊ะมันถูกเหรอแต่ว่าเออก็ไม่มีโอกาสหรอกเนาะเราก็คงเพียงแต่ได้อ่าน แทน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อไปคำนวณจากทุกเดือนที่ส่งสมทบตั้งแต่เริ่มทำงานจนเกษียณโดยปรับเงินย้อนหลังอินเด็กซ์ให้เป็นปัจจุบันเขียนแบบนี้คนสงสัยอีกนะเพราะคนมีคนส่งตั้งแต่ปีสามสาม นะเขาก็ตอบเนาะมีคนสงสัยเขาก็ตอบว่าไม่ใช่คิดปีสี่สองอ่ะต่อไปปัญหาเพดานค่าจ้าง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทและมาตราสามสิบเก้าเนาะเขาเขียนมาประเทศไทยไม่เคยปรับเพดาน หนึ่งหมื่นห้าพัน เลยทำให้ผู้ประกันตนส่งเงินสมทบ เจ็ดพันห้าร้อย บาท ต่อเดือนมายาวนานกว่าสามสิบปีอ้าวแล้วยังไงล่ะ นะสองขณะที่มาตราสามสิบเก้าก็ใช้ สี่พันแปดร้อย เนาะคงที่มามากกว่าสามสิบปี อ่านี้เราก็รู้มาแล้วนะส่งผลให้บำนาญผู้ที่เปลี่ยนไปเป็นมาตราสามสิบสามนานๆต่ำลงไปด้วยเอ้าก็เป็นธรรมชาติเนาะต่างประเทศจะปรับเพดานตามค่าครองชีพหรือค่าเฉลี่ยทุกปี จึงเลี่ยงปัญหาสะสมระยะระยะยาวแบบของไทยอ่ะเขาบอกของไทยไม่ได้เรื่องไม่ยอมปรับนะเอาเอาต่อไปวิธีการปรับอินเด็กซ์นะค่าจ้างย้อนหลังย้อนหลังแบบพิเศษนะอินเด็กซ์คือดัชนีเนาะที่เขาบอกดัชนี ดัชนีของเขาก็คือนะเอ่อตัว ค่าจ้างในอดีตนั่นเองนะ ปัญหาข้างต้นไม่สามารถไม่สามารถอินเด็กซ์ค่าจ้างปกติได้จึงต้องใช้แนวทางพิเศษอ่านแล้วก็งงงงเนาะใครเป็นนักคณิตศาสตร์นะใครเป็นไอน์สไตน์ใครเก่งแคลคูลัสเนาะไอ้คำพูดพวกนี้หมายความว่ายังไงช่วยอธิบายหน่อยนะเจ้าคะนะ อ่ะ นะก่อนปรับเพดานเนาะค่าจ้างมาตราสามสิบสามในอดีตนะ จะถูก index ได้ไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน เขาบอกว่าไอ้คนมาตราสามสิบสาม index ยังไงก็ไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน หมายความว่าพี่หมอเข้ามาเอ่อมาตราสามสิบสามตอนปีสี่สิบนะ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะเกือบ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะ ไม่มีประโยชน์เลยนะคนที่เสียเปรียบคือพี่หมอนะ สาม สามสิบกว่าปี นะ เอ่อพี่หมอเข้าปีสี่สิบเนาะตอนนี้ปีเอ่อหกแปดก็ เอ่อ นะ ปีสี่สิบ ยี่สิบแปดปีเนี่ยไม่มีประโยชน์เลยเอาพี่หมอซวยอีกแล้วเนาะใครที่เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน เนาะซวยนะถ้ามีการลดลง นะแล้วก็อยู่มาตราสามสิบเก้าอ่ะพี่หมอซวยก่อนปรับเพดานค่าจ้างมาตราสามสิบสามในอดีตจะถูกอินเด็กซ์ได้ไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน หลังปรับเป็นเนาะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ในปีหกเก้าก็คือปีหน้าเนี่ยเขาจะปรับแน่ๆเขาบอกถึงจะเกิดประโยชน์เนี่ยเขามา พัวพัน นะหลังปรับเพดานเนาะเพดาน เป็น หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ซึ่งมกราคมเนาะว่าจะปรับ นะถ้า <coughs> ถึงจะมีประโยชน์สามารถอินเด็กซ์เนาะเกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทได้เช่นปรับ ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น หนึ่งหมื่ ห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ แล้วปรับ ห้าเปอร์เซ็นต์ คืออะไรงง เนาะอ่านแล้วก็ไม่เข้าใจใครเป็นนักคณิตศาสตร์เนาะช่วยบอกพี่หมอหน่อยว่าแปลว่าอะไร นะเขาบอกว่า ก่อนนะปรับเพดานค่าจ้างมาตราสามสิบสามในอดีตนะ จะถูกอินเด็กซ์ไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน หลังปรับเพดาน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะในปีหกเก้าจะสามารถอินเด็กซ์ นะเกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน ได้เช่นปรับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เป็น หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ หมายความว่าปรับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของคน หนึ่งหมื่นห้าพัน เขาจะปรับฐานเงินเดือนให้คนมาตราสามสิบสามด้วย นะ อ่ะ ฐาน สี่พันแปดร้อย ของมาตราสามสิบเก้าจะอินเด็กซ์เพิ่มได้ก็เมื่อมีการปรับฐานในอนาคตเพราะงั้นแสดงว่าปี นะถ้ากฎหมายเปลี่ยนปีหกเก้า นะไม่มีใครได้ประโยชน์เลยนะไม่ว่าจะไม่ว่าใครจะอยู่มาตราสามสาม สามเก้านะ ถ้าคุณเงินเดือน หมื่นห้าพัน คุณไม่ได้ปรับอะไรเลยนะแสดงว่าคนที่อยู่มาตราสามสิบเก้ามาตลอดเนาะ คนที่อยู่มาตราสามสิบเก้ามาตลอดเนาะถ้าไม่ปรับเป็น เจ็ดพันห้าร้อย จะไม่สามารถอินเด็กซ์ได้เลย ฟังเข้าใจไหมเจ้าคะเพื่อนๆเนาะพี่หมอขออนุญาตอ่านก่อนเนาะครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่วันนี้พี่หมออ่านมาสามรอบแล้วรอบนี้เป็นครั้งที่สี่นะมีรายละเอียดย่อยให้ให้ผลลัพธ์ใกล้เคียงสูตรหกดิบเดือนสุดท้ายที่สุด นะอ่ะอินเด็กซ์เขาอ่านแล้วก็ยังงงเนาะจริงๆแล้วอยากเชิญเขาขึ้นมาไลฟ์ร่วมเนาะเขาคงไม่มาหรอกนะเจ้าค่ะเนาะเอาต่อไปนะกติกาเปลี่ยนผ่านเนาะหนึ่งผู้ที่รับบำนาญแล้วประมาณ แปดแสน คน ตั้งแต่เนาะพี่หมอก็รู้มานะตัว คนที่เริ่มส่งเนาะวันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อย นะสี่สิบสอง นะคนที่ได้สิบห้าปีครั้งแรกเลยก็คือคนที่ส่งไปถึงนะสามสิบเอ็ดธันวาคมนะในหรือเดือนธันวาคมนั่นเอง <coughs> นะคุณอาจจะออกวันที่ห้าวันที่สิบห้านะวันที่ยี่สิบเอ็ดวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมนะคุณจะได้หนึ่งร้อยแปดสิบงวด ทั้งนะแล้วมารับเดือนแรกก็คือมกราคมสองพันห้าร้อยห้าสิบ ห้าสิบ ห้าสิบเจ็ดนะสี่สองนะถึง ห้าหก นะสี่มกราคมสี่สองถึงธันวาคมห้าหก หนึ่งร้อยแปดสิบเดือนเขาบอกเนี่ย รับมาแล้ว แปดแสน คน นะ หนึ่งนะไม่มีใครได้รับคนพวกนี้จะได้ไม่มีใครได้รับบำนาญลดลงนะไอ้สูตรใหม่นี่แบบกติกา นะเขาช่วยช่วยคนที่รับไปแล้วเนาะสองถ้าคำนวณด้วยสูตรใหม่แล้วได้มากขึ้นก็จะปรับให้ทันทีอันนี้เขาพูดคนที่รับไปแล้วเนาะ อ่ะต่อไปเนาะ นี่คือสิ่งที่เขากำหนดไว้นะเราต้องเชื่อเขาไหมอ่ะเพื่อนๆจะเชื่อคุณกิมไหม นะสูตรนะสูตรสูตรใครนะสูตรของนะบำเอ่ออะไรนะ ประกันสังคมก้าวหน้าเอามาจากคุณกิมนี่เองณภูมินะคุณกิมณภูมิจำชื่อนี้ไว้นะเจ้าค่ะนะเผื่อเราจะนะไปเยี่ยมเขาคุณกิมณภูมิไปถามอินเด็กนะไปถามนู่นถามนี่แล้วทำไมปรับให้เฉพาะแค่นี้ผู้ที่รับบำนาญหลังสูตรใหม่จะบังคับใช้นะ แต่บังคับใช้แบบนี้อ่านแล้วยังไม่เข้าใจถ้าสูตรเก่าให้บำนาญมากกว่าจะคำนวณแบบผสม นะเก่าบวกใหม่จ่ายตลอดชีวิตโดยแบ่งตามปีที่จะเริ่มรับบำนาญเขาบอกว่าคนที่รับบำนาญปีนี้ นะหกแปดถึงหกเก้าให้สูตรเก่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเจ้าค่ะ ปีนี้กับปีหกเก้าใช้สูตรเดิมนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผู้ที่รับบำนาญหลังสูตรใหม่บังคับเนาะถ้าสูตรเก่าได้บำนาญมากกว่าจะคำนวณแบบผสมเก่าบวกใหม่ นะจ่ายตลอดชีวิตโดยแบ่งตามปีที่จะให้เริ่มรับบำนาญ <coughs> ปีหกแปดถึงหกเก้าสูตรเก่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ งงอ่ะ หมายความว่าใครที่ไปรับปีหกแปด หกเก้าใช้สูตรเก่า อืมงงนะปีเจ็ดสิบเนาะใช้เก่าแปดสิบใหม่ยี่สิบ นะปีเจ็ดหนึ่งใช้เก่าหกสิบนะใหม่สี่สิบทำไมเขามีสิทธิ์กำหนดนะเราแบบเราขอใช้สูตรเก่าอย่างเดียวไม่ได้หรอคุณกิมคุณกิมฟังพี่หมออยู่ไหมเจ้าคะ นะถ้าพี่หมอจะขอเนาะใช้สูตรเก่าอ่ะคุณมีสิทธิ์อะไรมากำหนดเพื่อนเพื่อนเห็นด้วยไหมอ่ะปีเจ็ดหนึ่ง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเนาะใช้สูตรเก่าหกสิบสูตรใหม่สี่สิบ นะปีเจ็ดสองใช้สูตรเก่าสี่สิบสูตรใหม่หกสิบคุณเหมือนจะให้อาหารหมูอาหารแมวเปลี่ยนสูตรอาหารตลกอ่ะ ตอนพี่หมอเป็นสัตวแพทย์อยู่ฟาร์มหมูฟาร์มไก่นะ ฟาร์มวัวนะพี่หมอจะเปลี่ยนอาหารเนาะจากอาหารอนุบาลเนาะเป็นเป็นอาหารเล็กรุ่นขุนอะไรพวกเนี้ยหมอก็จะทยอยให้แบบนี้เหมือนกันพี่หมอไม่ใช่สัตว์เลี้ยงของคุณนะ พี่หมอไม่ใช่แมวไม่ใช่หมาไม่ใช่หมูไม่ใช่ไก่นะเจ้าค่ะจะมาจะมาแบบปนปนอาหารให้พี่หมอนะปีเจ็ดสามเนาะเก่ายี่สิบเนาะใหม่แปดสิบตลกตลกเจ้าค่ะ เนาะแล้วปีเจ็ดสี่ นะพี่หมอตอนนี้ปีหกแปดเนาะพี่หมออีกสามปีนะ เอ่อปีหกเก้า เจ็ดสิบ เจ็ดเอ็ดเนาะประมาณปีเจ็ดสองพี่หมอต้องมาล่างรับแบบสูตรเก่าสี่สิบสูตรใหม่หกสิบจะมาบังคับพี่หมอทำไมพี่หมออยากกินสูตรเดิม พี่หมอชอบอาหารสูตรเดิมไม่ชอบอาหารสูตรใหม่ทำไมบังคับทำไม เนาะ นี่นะเป็นครั้งแรกเลยที่พี่หมอไปอ่านเนาะแล้วก็อ่านแล้วทำความเข้าใจครั้งนี้รอบที่สี่แล้วเนาะถึงได้มาเล่าเป็นฉากเป็นฉากอาปีนะเจ็ดสาม ยี่สิบ แปดสิบ เจ็ดสี่นะเอ่อเป็นต้นไปบังคับสูตรใหม่ Care เต็มที่นะเราไม่อยากได้สูตรใหม่อ่ะเพราะงั้นเพื่อนๆหก ห้าร้อยหกสิบแปดคนคุณอยากกินสูตรใหม่หรืออยากกินสูตรเก่าหรืออยากกินสูตรผสมเจ้าค่ะ เนาะถ้าคุณไม่อยากกินสูตรใหม่ไม่อยากกิน Care นะเราไม่ได้เราไม่ใช่เด็กๆมากินแป้งเด็ก Care กูไม่กิน เราจะต้องประชาพิจารณ์ไม่ผ่านเนาะเราจะต้องประชาพิจารณ์ไม่ผ่านเอาง่ายๆเลยไม่ต้องมานั่งคิดวกวน เอาหกสิบเดือนสูงสุดถ้าจะทำประชาพิจารณ์เนาะให้ผ่านเนาะ เราไม่ใช่คนเด้อด้านเนาะแต่เราชอบกินอาหารสูตรเดิมเราชอบกินอะไรเจ้าคะน้ำพริกกะปิเราชอบกินปลาร้าส้มตำเราไม่อยากกินแฮมไม่อยากกินเบคอนเจ้าค่ะอย่ามาให้เรากิน ไม่อยากกินแฮมไม่อยากกินเบคอนมึงมึงจะเอาเบคอนมาปนให้กูกินทำไมนะพี่หมอไม่เข้าใจนะนี่นะอ่ะเดี๋ยวหาว่าพี่หมอแบบยกเมฆขึ้นมาเห็นไหมนี่นี่นี่ดูนะเจ้าขา นี่นะปีหกแปดถึงหกเก้าสูตรเก่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ อันนี้มันเป็นสิ่งที่เนาะอุ้ย ไอตัวประกันสังคมก้าวหน้า นั่นเองนะประกันสังคมก้าวหน้าเนี่ยเป็นคนนะเอาสูตรสูตรของคนนี้นั่นเอง นะสูตรของคนนี้นั่นเอง เนี่ยพี่หมออ่านอยู่สามรอบนะเจ้าค่ะ นะพี่หมออ่านอยู่สามรอบ ก็เลยเอามาเนาะเผื่อมีใครเข้าใจ นะนี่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 นะทำเหมือนเราเป็นหมูลูกหมูอย่างเงี้ยเนี่ยนะมานั่งปนอาหารแบบเปลี่ยนอาหารให้เราจะทำเพื่อ นะไม่เข้าใจนะพี่หมอยอมรับไม่ได้หรอกพี่หมอไม่เข้าใจอ่ะพี่หมอก็เนาะประชาพิจารณ์เนาะต้องช่วยกันอย่าให้ผ่าน นะเจ้าค้าเราไม่ใช่ลูกหมูนะเจ้าค้าจะมาแบบมาปนอาหารให้เราเพื่อ อ่าต่อไปเนาะใครได้ใครเพิ่มใครได้เพิ่มใครได้ลดนะขอวิเคราะห์ไว้แล้วตัวอย่างในการคำนวณนะคนที่ส่งสมทบตั้งแต่ปีสี่สองและเกษียณปีหกแปด นะปีนี้ก็คนเกิดสองพันห้าร้อยสิบสาม นะผู้ประกันตนมาตราสามสิบเก้าที่เคยส่ง หนึ่งหมื่นห้าพัน ในตอนช่วงท้ายมาตราสามสิบสามแล้วเปลี่ยนเป็น สี่พันแปดร้อย ในช่วงหกปีสุดท้าย บำนาญจะเพิ่มจาก หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะปีหกแปดก็คือหนึ่งเจ็ดห้าสองนั่นเองเนาะเป็น นะสี่เจ็ดแปดเก้า นะสี่เจ็ดแปดเก้าเนาะโอ้โหหายไปนิดเดียวนะเขาบอกว่าเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยโอ้โห นะช่วยคนมาตราสามสิบเก้ามากพี่หมอยินดีด้วยนะต่อไปผู้ที่ส่งมาตราสามสิบสามไม่นานและส่งมาตราสามสิบเก้านานๆนะบำนาญเพิ่มขึ้นแต่ไม่มากเท่ากรณีแรกแต่ก็ไม่บอกว่ามากไม่มากเท่าไหร่ นะผู้ที่ส่งเนาะฐานเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน ตลอดตลอดเนาะพอเพดานขยับขึ้นเป็นนะ หกพันสามสิบเก้า บาท นะบวก หกเปอร์เซ็นต์ นะแต่ถ้าเกษียณเนาะหลังปรับเพดานค่าจ้างไปเกินหกสิบเดือนสูตรใหม่จะได้น้อยกว่าเก่า เนาะอัน ผู้ที่ส่งเนาะฐาน หนึ่งหมื่นห้าพัน นะพันบาทตลอดพอเพดานขยับขึ้นเป็น หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย ในปี หกสิบเก้านะบำนาญขยับขึ้นจากนะ ห้าพันเจ็ดร้อย นะ ห้าพันเจ็ดร้อย นะ ก็คือปีหน้า ห้าพันเจ็ดร้อย ใช่นะเป็นนะปี หกเก้า คือสูงสุด ห้าพันเจ็ดร้อย เป็น หกพันสามสิบเก้า บาทวงเล็บบวก หกเปอร์เซ็นต์ นะแต่ถ้าเกษียณหลังปรับเพดานค่าจ้าง ไปเกิน หกสิบ เดือน สูตรใหม่จะได้น้อยกว่าเก่าเพราะสูตรเก่าไม่นำเพดานช่วง ห้าหมื่น มาคิด จึงได้มากกว่าตามสัดส่วนการส่งจริงงงเจ้าค่ะงง งง นะอ่ะผู้ที่ส่งฐาน หนึ่งหมื่นห้าพัน ตลอดเนาะ พอเพดานขยับเป็น หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า บำนาญขยับเพิ่มขึ้นจาก ห้าพันเจ็ดร้อย เป็น หกพันสามสิบเก้า บาทเพิ่มขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ เนาะแต่ถ้าเกษียณเนาะหลังปรับเพดาน แต่ถ้าเกษียณหลังปรับเพดานค่าจ้างไปเกินหกสิบเดือน สูตรใหม่จะได้น้อยกว่าเก่าเพราะสูตรเก่าไม่นำช่วงเพดาน หนึ่งหมื่นห้าพัน มาคิดจึงได้มากกว่าตามสัดส่วนอ่านแล้วงงเจ้าค่ะไม่เข้าใจนะ คุณกิม คุณกิมเจ้าค่ะเนาะคุณคุณ ดี ไอ วาย คุณกิมคุณกิมเจ้าขา <laughs> อ่านแล้วงงไม่เข้าใจคุณกิมณภูมินะครับไปเอารถทัวร์ไปลงได้เลยเจ้าค่ะนะ <laughs> ไปถามเขา นะเขากินเงินเดือนเราไปถามเขาได้เจ้าค่ะถ้าเขายอมตอบนะเจ้าค่ะไปเม้นถามเขาได้เลย นะคุณกิม จี ไอ เอ็ม ณภูมินะงงเห็นไหมงงกันใหญ่ <laughs> อ่ะแล้วก็งงอ่ะต่อไปกลุ่มค่าจ้างต่ำกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน จะได้บำนาญใกล้เคียงสูตรเดิมอ่ะ เฮ้ยงงเนาะผู้ที่ค่าจ้างต่ำเกือบตลอดเนาะไปเร่งสูงใน หนึ่งหมื่นห้าพัน ช่วงห้าปีสุดท้ายบำนาญอาจลดลง เพราะสูตร Care ป้องกันไม่ให้เอาเปรียบโดยการจ่ายสูงเฉพาะโค้งสุดท้ายก็คุณกำหนดมาแล้วนี่ใครเนาะใครที่คิดเอาไว้เขาเขาเอามาดักตรงนี้เจ้าค่ะคุณจะย่อยยับอับปรีเจ้าค่ะ คุณจะย่อยยับอับปรีเข้าใจไหมย่อยยับอับปรีอ่ะเนาะพี่หมอก็อินมากเกินไปเดี๋ยวยุงจะกัดพี่หมอแล้ว <laughs> อ่ะสรุปนะเขาสรุปนี่ไม่ใช่การเพิ่มบำนาญเนาะแต่เป็นการปรับให้ยุติธรรมและยั่งยืนนะส่งมากได้มากส่งน้อยได้น้อยตามสัดส่วนอย่างแท้จริง <laughs> นะ ข้อแรกเนาะส่งมากได้มากส่งน้อยได้น้อยอ๋อมีหน้ามีคนมาเม้นว่าพี่หมอขี้โกงกูขี้โกงที่ไหนกูเป็นคนยุติธรรมกูเป็นคนที่แบบใส่ซื่อบริสุทธิ์นะยี่สิบหกปีที่ผ่านมายี่สิบแปดปีที่ผ่านมากูเงินเดือนเท่าไหร่เนาะกูอยู่บริษัทที่มีธรรมาภิบาลมันหักกูเต็มเต็ม มึงต้องคิดถึงสิมึงต้องคิดถึงเนาะ คนที่เขามีเนาะจริยธรรมเนาะมึงจะไปมองว่าคนไม่มีจริยธรรมมึงก็รู้มึงก็ไปเล่นงานมันสิ มึงไปเล่นงานมันเนาะไม่ใช่มาเล่นงานคนอย่างคนอย่างกูนะที่กูเฝ้าเรียนรู้และเข้าใจสูตรปัจจุบัน มานานแสนนานเจ้าค่ะ มึงคิดจะเล่นงานมึงไปเล่นงานคนอื่นไม่ใช่ไปเล่นงานกูเข้าใจไหม ใช่แล้วพี่หมออยากรับบำเหน็จเลยมึงแก้บำเหน็จให้กูเลยอีนักคณิตศาสตร์ประกันประกันภัยอ่ะอีกิมนะมึงมาเลยนะมึงมาแก้ให้กูเดี๋ยวนี้นะอีกิม พี่หมอเรียกชื่อได้เนาะเพราะว่าเนาะเขาส่งใส่ชื่อไว้เองและเขาเป็นลูกน้องของพวกเรานะคุณกิมเจ้าขานะมาตอบเลยนะมึงคิดว่ากูโกงเหรอที่ผ่านมากูจ่ายภาษีปีละแสนสองแสนนะเว้ย ถามค่ะไม่เข้าใจส่งมาตราสามสามไม่ถึงร้อยแปดสิบเดือนค่ะออกมาส่งมาตราสามเก้าต่อคิดยังไง ตอนนี้นะคิดตามสูตรนี้นะปีนี้คิดตามสูตรนี้ปีหน้าก็คิดตามสูตรนี้นะเจ้าค่ะ เพราะยังแก้ไม่เสร็จสวัสดีเจ้าค่ะนะสวัสดีไม่เอาเกษียณหกสิบโอเคพี่หมอด้วยไม่เอาแน่นอนเนาะเราต้องออกมาประท้วงต่อต้านจะเอาไปเอากับเด็กใหม่นะเก็บมาแล้วสามปีเด็กใหม่ก็สงสารเด็กใหม่นะต่อไปเด็กใหม่เป็นนะเมียนมามิงกลาปา <laughs> นะเอ้ย แล้วเอ่อเกษียณมาแล้วสามปีนะส่งมาได้สามสามเขาจะปรับให้หรือเปล่านะ เอ่อถ้ายังไม่ห้าสิบห้าถ้าห้าสิบห้าในอนาคตเกษียณมาแล้วก็เหมือนไม่ปรับนะคุณต้องอยู่ในช่วงนั้นด้วยงงเจ้าค่ะน้องงงงง อ่านี่นี่อ่ะดูได้ครับอีกอีกนิดเดียวนะเจ้าค่ะ เอ่อขอบคุณนะที่อ่านมาจนจบ <laughs> สูตร Care นี่อาจจะดูไม่ยากในหลักการ <laughs> ไม่ยากจริงเหรอ <laughs> ไปหามันเลย นะแต่มีรายละเอียดที่ซับซ้อนซับซ้อนจริงๆและละเอียดอ่อนเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมกับทุกกลุ่มเข้าใจแล้วเขาพยายามคิดแหละแต่เรางงอ่ะเราจะไม่รับหลักการใดๆเนาะที่เราไม่เข้าใจแน่ๆนะ ขอสูตรเดิมถูกนะคุณมิวนะคุณมิวเดี๋ยวเขาประชาพิจารณ์คุณต้องเขียนเลยขอสูตรเดิมไม่ก็นี่เลยนะทุกคนดีหมดเลยหกสิบเดือนสุดท้ายคิดง่ายๆ <laughs> คิดง่ายๆ